ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ไหนให้ทาย ทุกคนคงจะงงแหม ไม่ได้อัปเดตมาซะนานเลยค่ะ ตอนนี้อยู่พุทธมณฑลของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะหกโมงแล้วล่ะ ก็เลยต้องรีบ วันนี้แบบเจออะไรก็ไม่รู้มากมาย ก็เลยแบบมาผ่อนคลายที่วัดค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดพุทธมณฑล เมื่อกี้ไปถนนอักษะมาก็ยังร้อนอยู่ ก็เลยยังไม่ได้แวะ คนเยอะแยะเลยค่ะ ไม่รู้เขามาทำอะไรเหมือนกันโอ้ย มีแบบว่านักศึกษามาถ่ายรูปรับปริญญากันอยู่ไกลๆนู่นค่ะ ก็มีคนมานั่งปิกนิกกันนะคะ แล้วที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่ามันดูสะอาดตาแล้วก็ไม่มีขี้หมา วันอาทิตย์วันนี้ก็ได้เท่านี้ละค่ะ ถ้ายังไง จะอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ไปไหน เพราะว่า ไม่มีคนขับรถพาไป เพราะคนขับรถงอแงทำอะไรก็ต้อง ให้ขอขมาขอโทษ ขอโทษ ให้ขอขมา ขอขมาจนมือหงิกหมดละ ก็เลยคิดว่าที่นี้ก็คงจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้อะไรอย่างนี้ ก็ขี้เกียจขอขมาละ ไปแล้วนะ